สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่เขียนคอมเมนต์แนะนำข้อมูลต่างๆข่าวสารต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ แล้วก็รวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาจนจบให้ด้วยเป็นพระคุณเช่นกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรียกได้ว่าเริ่มมี teaser ออกมาแล้วเนอะกับซีรีส์เรื่องใหม่ของน้องหลิงหนึ่งในร้อยใช่ไหมคะ ที่เรื่องนี้นี่จะเป็นคุณยาย่ากับคุณต่อธนภพเนาะเป็นพระนาง ตอนนั้นก็คือเอ่อน้องหลิงได้ข่าวว่าถ่ายเรื่องนี้ก่อนเรื่องใจซ่อนรักอีกด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่าเพิ่งออกมาฉาย เขาบอกวันที่ประมาณกลางเดือนเก้านี้ใช่ไหมในบทของจันทรนะ ซึ่งถ้าใครได้ติดตามน้องหลิงก็จะรู้ว่าน้องหลิงให้นิยามบทจันทรนี้ว่าเป็นสาวยากจนแต่แต่งตัวดีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็ขำกันตอนนั้นก็คือน้องหลิงเป็นคนตลกอะนะคะ ก็คือพูดพูดอะไรออกมาแบบจริงใจแล้วมันก็ตลกอะไรอย่างเงี้ย ก็ชอบเล่นมุกด้วย ก็คือ friendly อะค่ะนะคะ ให้คำนิยามอะไรอย่างเงี้ย ตลก เออ ใครๆก็เลยชอบฟังน้องหลิงพูดสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย จะชอบเล่นมุกด้วย แล้วก็แฝงไว้ด้วยความจริงด้วย ไม่ใช่แบบมุกโบ๊ะบ๊ะไปเลย ไม่เกี่ยวกับความจริงไม่ใช่นะ อ่ะ คราวนี้เราก็มารอดูติดตามบทจันทรในเรื่องหนึ่งในร้อยของน้องหลิงกัน คราวนี้คนจีนค่ะ เขาก็ยังไม่ได้ฟัง มันยังไม่มีซับออกมาเนอะ พอเห็นเรื่องใหม่ประมาณเนี่ยค่ะ ถ่ายอยู่กับ ยังไงเขาเรียกอะไร คู่ผู้ชายอยู่ด้วยอ่ะ เออ เขาก็เริ่มเฮ้ย ทำไมช่องไม่ไม่พายเรือต่อแล้วว่า ทำไมไม่เลิกทำแล้วหรอ น้องหลิงน้องออมอ่ะ ออกจะดูดีออก ทำไมให้น้องหลิงไปคู่ผู้ชายแล้วว่า อะไรอย่างเงี้ย เขาเริ่มใจเสียกันว่าแบบช่องไม่ดันต่อแล้วหรอ หรือว่าต่างคนต่างดังแล้วก็ต้องจับมาไปเล่นบทบาทอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มเริ่มหวั่นใจว่าช่องสามจะไม่ไม่ไม่ไปต่อแล้วกับน้องหลิงน้องออม คือไม่ให้คู่กันแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย เพราะมันมาต่อกับใจซ่อนรักพอดีเลยไงคะ ใช่ไหมเริ่มใจเสียใจเสีย แต่เริ่มมีคนไปอธิบายแล้วค่ะว่าเรื่องเนี้ยถ่ายไว้ก่อนใจซ่อนรักซะอีกนะ แต่ว่าเพิ่งเอามาออกอากาศ เออ เขาก็เลยบอกโอ้ยโล่งใจโล่งใจ ไม่รู้แหละน้องหลิงเล่นเรื่องไหนเดี๋ยวก็จะสนับสนุนต่อพร้อมดูพร้อมชม เขาบอกรอรอชมเลย เพราะว่าเรื่องนี้น้องหลิงก็สวยอีกแล้วนะ เขาบอกโอ้โหกลายเป็นว่าเรื่องหนึ่งในร้อยเนี่ยคนรอดูเยอะมาก เพราะว่าน้องหลิงอะที่เมืองจีนนะ เออเขาอยากดูน้องหลิงอะกลายเป็นงั้นไปนะคะ โอ้ก็ดวงคนมันจะเปิดดวงคนมันจะเกิดอะนะ ก็นั่นแหละ ก็นั่นแหละ เออ ก็ สงสัยช่องได้โอกาสเลยเอามาลงตอนนี้หรือเปล่าคะ ไม่รู้อะแต่นะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าบทบาทจันทรของน้องหลิงในเรื่องนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง หลายคนบอกว่าถ้าน้องหลิงโพสต์นี่ยังแมนกว่าฝั่งผู้ชายอีก จะแมนไปไหนน้องหลิงหลิง คุณคองใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาเรียกคุณคอง เออ เออ เอไปอ่านเจอมานิตยสารบาซ่านะ จะเอามาแปลอีกทีนึง โอ้โห หายไปละ อ่านเจอเมื่อวันก่อนประมาณว่าน้องหลิงถ่ายแบบให้กับนิตยสารบาซ่าของฉบับเมืองจีนน่ะ ไม่รู้เมืองจีน น่าจะเมืองจีนหรือฮ่องกงเนี่ยประมาณเนี้ย แต่เป็นภาษาจีนทั้งเล่มเลย ก็เล่าถึงประวัติน้องหลิงว่าเป็นลูกครึ่งไทยฮ่องกงอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็อย่างที่เรารู้กัน แล้วก็เกิดที่ฮ่องกงแต่ว่ามาโตยังไง มา มาเมืองไทย รา เอ่อ ย้าย ก็คือย้ายถิ่นฐานมาอยู่เมืองไทยตอนอายุสิบเจ็ด ก็เลยพูดได้ ในนั้นถ้าจะไม่ผิดเขาเขียนว่าพูดได้แบบเชี่ยวชาญคล่องเลยนะ สี่ภาษาด้วยกัน ก็คือกวางตุ้ง จีนกลาง ไทย แล้วก็อังกฤษ เออ พวกฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้เขาไม่นับ เพราะเขา เขาจะนับที่แบบคล่องเลย เหมือนใช้ได้แบบชีวิตประจำวันอย่างนี้เลยนะ เขาบอกให้สี่ภาษา แล้วก็ถ้าเอจำเนื้อหาได้นะ คร่าวๆนะ ก็เล่าประวัติไปว่าน้องลิงก็ถ่ายทำรายการให้กับ ที วี บี อยู่ด้วยใช่ไหม เป็นพิธีกรร่วมในรายการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในไทยนะคะ กับพิธีกรของทางฮ่องกงเขาก็เป็นพิธีกรคู่กัน คือถ้ามี part ไหนที่เกี่ยวกับเที่ยวเมืองไทยอ่ะจะเป็นน้องหลิงนี่แหละที่เป็นพิธีกรด้วยนะคะ ก็มีผลงานต่างๆมามากมายนะ น้องหลิงก็ แต่ตอนนี้มาดังเป็นพลุแตกจากเรื่องซีรีส์นะคะ จี แอล จากเรื่องใจซ่อนรัก ก็เลยเนี่ยได้ไปเปิดแฟนมีตที่ฮ่องกง แล้วก็เดี๋ยวจะตามติดมาด้วยมาเก๊า คราวนี้เขาบอกคนฮ่องกงอ่ะเขารู้จักน้องหลิงมาก่อนใจซ่อนรักแล้ว รู้จักในนามของที่เป็นพิธีกรรายการท่องเที่ยวใน part ของประเทศไทยนี่แหละ แต่เขาจะมีสมญานามเรียกน้องหลิงว่า อันนี้แหละที่เอจะไปหาอีกครั้งหนึ่ง แต่หาไม่เจอละ เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดนะ จะเรียกน้องหลิงว่าน้องสาวบาร์บีคิว น้องสาวปิ้งย่าง เออ ถ้าให้ทันสมัยหน่อยก็น้องสาวปิ้งย่าง ทำไม ทำไมต้องเรียกน้องหลิงอย่างนี้ น้องปิ้งย่าง น้องปิ้งย่างอย่างเงี้ย เขาบอกว่าก็เพราะว่าน้องชายของหลิงหลิงอ่ะ เป็นคล้ายๆทำธุรกิจเกี่ยวกับปิ้งย่างอย่างเงี้ย เออ ก็เลยให้ชื่อว่าคนฮ่องกงก็จะรู้จักน้องหลิงในนามว่าน้องน้องปิ้งย่าง จะไปหาอ่านดูอีกทีมันหายไปไหนแล้วไม่รู้ว่าโพสต์นั้นน่ะ คลิปนั้นน่ะ เออ ใครใครมีข้อมูล detail ตรงนี้มาร่วมแชร์กันได้นะ เออ ก็อันนี้แหละที่อยากจะเล่าว่า เออ คนฮ่องกงจริงๆเขารู้จักน้องหลิงมาก่อนหน้านั้นแล้ว ก็ จะรู้จักกันในนามของน้องปิ้งย่าง จริงๆก็คือน้องบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าน้องชายของน้องหลิงหลิงทำธุรกิจ เกี่ยวกับพวกนี้อยู่มิน่าน้องหลิงเลยชอบทานใช่ไหมแล้วก็ชอบหาอะไรแปลกๆทานอะไรแปลกใหม่ แล้วก็ตัวเองด้วยก็อยากจะเป็นเชฟด้วยใช่ไหมอยากจะไปเรียนทำอาหารน่ะ เออ ก็คือน้องหลิงก็คงหลงใหลในเรื่องของการทำอาหาร เพราะว่าชอบกินด้วยส่วนหนึ่งนะ แล้วก็อาจจะเป็นธุรกิจครอบครัวด้วย ใครใครรู้ข้อมูลตรงนี้มามาเสริมได้นะคะ ถูกผิดยังไงมาช่วยกันแชร์ได้ จะไปหาอ่านอีกทีหายไปแล้ว เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวจะมาเล่าอีกครั้งหนึ่งละกันนะ อ่ะ แล้วก็เนาะน้องหลิงไปร่วมงานหลินจังจอมแก่นเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ยังไม่มีข่าวคราวอะไรออกมานะ เดี๋ยวว่าถ้ามีอะไรมาเพิ่มเติม จะเอามา feedback จากแฟนๆเมืองนอกอะ่ะ เดี๋ยวจะเอามาแชร์ให้ฟัง นะคะ แต่รู้แต่ว่าลุคนี้สวยมากใส่เดรสมาดูหลินจังจอมแก่น <laughs> เอากลายเป็นหลินจังจอมแก่นไปแล้ว ซึ่งเข้ากับน้องหลิงไหมเข้า นะ ก็จะทำอะไรก็สวยไปหมดอะค่ะคนเนี้ย เนาะจะยิ้มจะ หน้าเฉยๆ จะลุกจะนั่งแล้วก็ friendly อะค่ะ แฟนๆเรียกก็หันมาอะไรอย่างเงี้ย เออเนี่ยก็เป็นความประทับจิตประทับใจที่น้องหลิงเป็นคน friendly ด้วยส่วนหนึ่งนะ ไม่ถือตัว แล้วก็ อีกอันนึงค่ะ ตอนนี้ที่จีนที่เขาฮอตกันมากเลยคืออะไรรู้ไหม เขาเอาน้องหลิงน้องออมไปทำเป็นเวอร์ชั่นผู้ชายอ่ะ เห็นกันยังเห็นกันยัง อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยเนี่ยค่ะ เนี่ยของน้องหลิงจะเป็นอย่างนี้ นี่ หลายคนเห็นแฟนจีนบอกดาราหน้าเหมือนดาราจีนเขาเอ๋ก็ไม่รู้จักหรอก เออ ก็จะเป็นแนวนี้แต่เขาบอกที่น่าเซอร์ไพรส์กว่าคือน้องออม น้องออมเป็นอย่างนี้เลยค่ะ หล่อเนาะของน้องออมหล่ออ่ะ เขาบอก หลายคนดูแล้วบอกไม่ซื้ออ่ะเวอร์ชันผู้ชายไม่ซื้อ ก็ที่ฉันรักเขาเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงนี่แหละ เวอร์ชันผู้ชายไม่เอา ไป เออ แฟนจีนเขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนั้นหลายคนบอกว่าน้องออมหล่อมาก น้องออมเหมือนพีพีอ่ะบิวกิ้นพีพีอ่ะเหมือนพีพีอ่ะเออน้องออมหล่อจริง น้องออมถ้าเป็นผู้ชายนี่หล่อนะ เออ แต่เขาบอกน้องหลิงเป็นผู้หญิงอะแหละสวยกว่าละ <laughs> ทั้งสองคนนะคะเขาไม่ซื้อเลย เออ แล้วแฟนๆชาวไทยซื้อมา น้องหลิงน้องออมในเวอร์ชั่นผู้ชายเนี่ย เอามาไม่เอาเนาะ เอาน้องหลิงน้องออมที่เป็นเวอร์ผู้หญิงนี่แหละ เออ เนี่ยแหละใช่เลย เอามาให้ดูขำๆเขาก็แบบอยากดูไงเฮ้ยสองคนนี้ถ้าเป็นผู้ชายเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็ขำๆดีตลกนะคะ อ่ะเดี๋ยวว่ามี feedback ยังไงเกี่ยวกับของงานน้องหลิงเมื่อวานที่ไปงานหลิงจังชอมแก่นเนอะเดี๋ยวก็มาจะมา feedback ให้ฟังกันในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ใครมีคอมเมนต์ยังไง น้องหลิงน้องออมเวอร์ชันผู้ชายโอมะเนาะแล้วเดี๋ยวน้องหลิงในบทบาทจันทรเนี่ยอยากเห็นกันมะ จะคอยติดตามสนับสนุนเหมือนกับใจซ่อนรักป่ะ มา feedback คอมเมนต์กันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ